ตอนนี้เราอยู่ที่ Harborland
Harborland ที่ไหนครับ
ที่ The Mall Lifestore บางกะปิ
เออใช่วันนี้
ที่มาดู
เพราะวันนี้วันเกิดเบลเบลกี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบ
เบลว่า5 ขวบเบลอยากมาเล่น Harborland วันเกิดใช่ไหมครับ <laughs> ตอนนี้เรามาเช้าตอนนี้ 11 โมงไม่มีคนเลยโล่งมาก
ตอนเช้าจะได้ไม่มีคน
ใช่คนได้น้อยๆอันนี้ครั้งแรกเลยที่เรามาที่นี่ เราไปดูกันว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างเหมือนที่เมกะบางนาหรือเปล่าไปดูกัน เอออันนี้เป็นที่นั่งกินขนม เวลาเหนื่อยเราก็มานั่งพักกินขนมกินน้ำได้ครับ ล้างมือตรงนี้
ไม่เห็นที่มันมีที่รับมือตรงนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวป้ารอข้างล่างนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ให้ไปเลยไปเลยหาทางเจอไหม พาเบลไปด้วยนะไปทางไหน ลงพร้อมกันนะครับ
เบลล้มเหรอ
ไม่ พี่ก้ารอน้องด้วยรอน้องด้วย ไม่รอน้องเลย
ไม่เร็วเบลได้
มาเลยครับตาเบลแล้ว กอดอกด้วยลงมาเลยครับ โอ้ยโอ้ย <laughs> ล้มเลย อันนี้ทำอะไร อ๋อยิงให้มันโดนลูกบอล เนี่ยพี่ก้าจะมีเป้าอยู่ข้างบน ลูกบอลเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งไปครับ
เนี่ยมาดูปลาถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ครับไหนครับโดนไหม
วันนี้เราเล่นยิงเป้า
ไม่โดนเบลล่ะเอาตามเบลมั่งเบลโดนไหมครับ โอ้ยเกือบโดน เบล ลงมาเลยครับ เบลลงมาแล้วดูซิเร็วไหมอันนี้ โอ้ยเร็วไหมครับเบล เร็วไหม
อันนั้นไม่เร็วที่หนึ่ง
อ๋อไม่เร็วเหรอดูพี่ก้าไหนพี่ก้ามาแล้ว โอ้ยไปพี่ก้าเร็วจังเลย
อันนี้ก็จะเร็ว
ต่อไปตามหมามาแล้วเดี๋ยวรอหมามาก่อนรอหมาก่อนเบล หมาจะลงมาแล้ว อ้าวหมามาไม่กล้าลง <laughs> มันช้า ลงมาแล้วเอามาไม่กอดอก <laughs> ไม่กอดอกไว้ ต่อไปโอ้อันนี้ เห็นใครเล่นนะ เดี๋ยวเบลไม่ได้ขึ้นเลยรอเบลขึ้นก่อน เบลไม่ได้ขึ้นเลย ไปแล้ว จับแน่นๆนะครับแน่นๆนะครับ <laughs> สบายเลยเหรอเบล สบายไหม หมุนเร็วๆเลย เร็วๆเลยเบลจะตกแล้วเบล
หัวแล้ว
เอาเวียนหัวแล้วลงมา พี่ก้าเวียนหัวแล้ว เอ้ยพี่ก้าตกลงมาเลย <laughs> พี่ก้าเวียนหัวแล้ว
อุ้ย
ไปเลยครับมาเล่นสไลเดอร์โดนัทกัน เอาลากขึ้นไปเองเลยครับได้ไหม เบลเบล ลากขึ้นไปด้วยอันนึง ไปเลยตามพี่ก้าไปเลยครับ ได้ไหมเบลลากได้ไหม เอาไว้ข้างนอกนั่นแหละเราก็ลาก โอเค เอาไปข้างล่างไปเลยครับ เอาลงพร้อมกันนะครับ มาเลย เอ้ย อันนี้มีที่ชูดบาร์ด้วย
สูง เตี้ย
มันเตี้ยใช่ไหมมันเป็นของเด็กนี่ไง เอาขึ้นคนละอันเลยครับ easy เลยเหรอไหน easy เบล โอ้ยเกือบโอ้ยเขาจับเวลาแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเร็วๆโอ้ยไหนพี่ก้าลงไหม ไม่ลง โอ้
ถ้าทำได้ไหม
easy แล้วจะ dunk เลยเหรอไหน
ถอดเสื้อหนาวไหม
dunk โอ้ย ไหนเข้าหรือยังครับ เฮ้ยเบลเอ้ยเบลเข้าแล้ว พี่ก้าล่ะ
ไม่กล้าได้หนึ่ง
นี่ไงใครลง2ลูกแล้วใครได้1ลูก เฮ้ยเข้าแล้วเอ
มาฝั่งมือถือเลยกัน
อันนี้ทำอะไรครับ อ๋อชูตให้โดนเป้า ที่หมุนเหรอเบลพี่ก้ามานั่งนี่กับเบลเร็ว เบลหมุนเองเลยเหรอ โอ้ มึนหัวไหมครับ ดู นี่ไง zipline นี่พี่ก้า zipline อยู่นู่นไง ไปเลยครับ มาแล้ว โอ้ยผ่านอันนี้ตอนนี้ต้องทำยังไงครับ เตะให้ล้มอ๋อ <laughs> ให้เบลมั่งให้เบลมั่ง ตาเบลแล้วตาเบลแล้วเดี๋ยวพี่ก้าช่วย1 2 3มาเลย เดี๋ยวจะผ่านตรงนี้แล้วเอ้ยเตะด้วยพอถึงสุดท้าย ถึงไหมถึงไหมถึงไหม นิดนึงเอ้ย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  <laughs> ไม่ถึง
เราจะมาพักกินขนม
ไหนมีขนมอะไรขายมั่ง กล้าจะกินอะไรครับ หาก่อนโอ้ขนมมันเยอะเลยเนี่ย ฟิงเกิล Pringles ไหมเดี๋ยวให้เบลมาเลือกเบลจะกินอะไร พี่ก้าไปจ่ายตังค์ก่อนของพี่ก้านะ ไปจ่ายตังค์เลยครับจ่ายตังค์ยังไง ไม่ต้องใช้เงินเลยเหรอ แค่สแกนก็จ่ายตังค์เลยเหรอครับ ไหนจ่ายตังค์ยังไงครับ นี่จ่ายตังค์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายทีเดียวตอนออก เบลไปเลือกขนมแล้วครับพี่ก้าเขาเลือกเสร็จแล้ว ไหนเบลเอาอะไร ไหนเบลได้อะไรครับ เลโอ้โหสองอะไรเหรอ เอาจ่ายตังค์เบลทำไงจ่ายตังค์ครับ อีกอันนึงอยู่ข้างหลังเนี่ยให้พี่เขาด้วย เบลยื่นด้วยครับสแกนด้วยเอาสแกนมือ โอเคครับไปนั่งกิน เบลกำลังไปไหนครับ ไหนหันหน้ามาเลยสิไปไหน
ไปที่ซ่อมรถ
ที่ซ่อมรถเหรออยู่ตรงไหนนี่มันเป็นอีกโซนหนึ่ง นี่เป็นโซนอะไรเนี่ยไปดูซิ ไหนนี่คืออะไรโอ้อันนี้ที่เบลชอบเล่นนี่นะ ไหนเล่นเป็นไหมเนี่ย เล่นเป็นหรือเปล่าครับเล่นยังไงไหน เอ้ยเล่นเป็นนี่ ขับเร็วจังเลยเนี่ยเอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ยงูเบล งู เห็นไหม เห็นงูไหม <laughs> เห็นงูไหม ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวขึ้นมาบนหลังงูแล้วเนี่ย ตัวยาวมาก เบลครับไหนหันมาหน่อยใส่ชุดอะไรครับ เบลอ๋อเป็นคนซ่อมอะไรครับ เป็นนายช่างเหรอฮะ
ไม่มันอันนี้มันไม่ใช่ชุดนั้นมันไม่ใช่หมวกนั้น
เป็นนายช่างเหรอเนี่ยเอาไว้กั
มันได้อยู่ พอถ้าใครมากับเบลให้
เป็นดับเพลิงเหรอ
นของตกใส่
ใครมากับเบลให้หน่อย
เป็นดับเพลิงเหรอ
ไหนเสร็จแล้วนักดับเพลิงไหนมีหมวกไหมครับขอพี่ก้า ไหนเบลนายช่างไหน
ในฉันไม่หาย
ตอนเราฟังไหน
ฝั่งให้มันน้ำแหลมยื่นมาเนี่ยนี่ไง นั่นแหละ นี่
แล้ว
นักดับเพลิง อ๋อนี่คือที่ดับเพลิงเหรอ อันนี้คืออะไร อ้าวหลุดเลยที่ดับเพลิง
ไม่ได้
ไหนเบลซ่อมอะไรอยู่เนี่ยไหนดูสิเบลซ่อมอะไรครับ เบลใช้ไขควงอยู่เหรอ เบลกำลังซ่อมอะไรอยู่ พี่ก้าทำอะไร
เรากำลังขึ้นมาบนครัว
ไหนโอ้โซนนี้เป็นโซน ขายของมีครัว มีที่ทำไอติม
เดี๋ยวขายน้ำ
ไอติมขายน้ำก็มี ขอน้ำส้มปั่นหน่อยครับ
เอาหน่อย
น้ำส้มปั่นหน่อยครับ ไหนวิธีทำน้ำทำยังไงครับ
วิธีทำน้ำให้เรา
น้ำแข็ง
เอาอย่างนี้ ไม่ก็ใส่ไปแล้ว
พี่ก้าใส่ไปแล้วไหน
เอาอย่างนี้แล้วก็อันนี้เราก็
เอาใส่น้ำแข็งเสร็จ
เอามานี้แล้วก็เลื่อนลงมาแล้ว
โอ้ได้แล้วน้ำองุ่น มีน้ำแข็งด้วยข้างในไหนกินเลยครับ
ไหนนะ
นี่น้ำแข็งอยู่ข้างใน อร่อยมาก แล้วเบลทำอะไรครับโอ้เบลทำน้ำปั่นเหรอไหนของเบล
ก็จะบอกวิธีใส่
เบลน้ำปั่น
เขาบอกวิธีใส่เอานี้มาแล้ว
อันนี้ใส่อะไรครับเบล ใส่ซอสด้วยเหรออันนี้ใส่อะไรใส่ไอติมด้วยโอ้
ป้าต่อไปรถสีแดงมากสีแดงมาก
น้ำปั่นใส่ไอติมด้วย
แดงมากมา
โอเค น้ำปั่นเสร็จแล้ว
ดูนี่นะตอนนี้เราจะเล่นกระโดด
นี่อะไรแทมโบลีนเรียกว่าแทมโบลีน
ไม่ใช่แค่
ได้แค่ทีละคนครับ
อุ้ยมา
สูงไหม
ขึ้นเล่นได้เพราะว่าให้น้อยกว่า 80น้ำหนักเขาให้น้อยกว่า80เล่นได้
อะไร
โอ้มีสไลเดอร์อันนู้นด้วยสีเหลืองไม่เล่นเลย
เราจะไปเล่นสไลเดอร์เลย
สไลเดอร์เหลืองโอ้ยอันนี้น่าเล่นเลย ไปขึ้นไปเลยครับ พี่ก้ารอน้องด้วยเบลมาแล้วรอน้องด้วย เบลอยู่ข้างหลัง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเร็วไหม มาม้าลงมาด้วย โอ้ยมาเร็วสุดเลย
ดูหน่อย
ตอนนี้เรามาพักเล่นสไลเดอร์เสร็จ ระบายสี ปูนปลาสเตอร์ของปิก้าเป็นรูปตัวอะไรเนี่ยดูสิ ไดโนเสาร์แล้วของเบลล่ะครับเบลระบายตัวอะไร
เสร็จแล้ว
ตัวอะไรรู้จักไหม ดูหน้าชิตัวอะไร
เสร็จแล้ว
โดเรมอนไหนปิก้าเสร็จแล้วเหรอ ทั่วหรือยังด้านหลังล่ะด้านนู้นเหรอ
หมดแล้ว
ทั่วแล้วเหรอ หันดูสิอันนี้ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เสร็จแล้ว
ไหนทำเสร็จแล้วขอดูหน่อยครับเป็นยังไงบ้างไดโนเสาร์โอ้ ดูสวยมากเลย
ของเบล
ของเบลยังไม่เสร็จเลยเบล ระบายอยู่ไหนโดเรมอนโอ้โดเรมอน <laughs> โดเรมอนหน้าน้ำเงินหน้าแดงเลย
ได้หลงไหม
ไปเราเล่นเสร็จแล้วจะหมดเวลาแล้วเราไปกินข้าวกันแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้า